เพื่อนๆเคยเจอปัญหาแบบนี้ไหมครับ เวลาเราเอาปลาหมึกของเราเนี่ยขึ้นมาโชว์หน้าร้านนะครับ แล้วก็ระยะเวลาเนี่ยผ่านไปสักระยะหนึ่งนะครับ ปลาหมึกเรามันจะเหมือนแห้งแล้วก็ด้านดูเหมือนไม่สดนะครับ ที่ร้านผมทำยังไงเดี๋ยวพาไปดูนะครับผม สวัสดีครับวันนี้พบกับผมอีกครั้งนะครับ กับช่องหมึกย่าง Channel นะครับผม วันนี้ผมก็จะพามาดูนะครับว่าถ้าเกิดปลาหมึกเรามันแห้งนะครับ เวลาเราเอาขึ้นมาโชว์อยู่หน้าร้านนะครับ ผมมีเทคนิคแบบไหนที่จะทำให้ปลาหมึกเราดูเหมือนสด แล้วก็ดูเหมือนชุ่มฉ่ำน้ำตลอดนะครับผม เนี่ยครับ มันจะออกด้านๆอย่างนี้นะครับ เวลามันแห้งนะครับ วิธีที่ผมจะทำนี้เป็นวิธีส่วนตัวของผมนะครับผม แต่ไม่รู้ว่าที่อื่นเขาจะทำเหมือนผมหรือเปล่านะครับผม โอเคครับเนี่ยครับผม เวลาเราวางสักระยะหนึ่งนะครับปลาหมึกเรามันจะดูแห้งเลยนะครับ อันนี้หนวดผมก็ใกล้จะหมดแล้วนะครับ นี่ครับ นี่เป็นตัวช่วยพิเศษนะครับผม นี่เขาเรียกอะไรก็ไม่รู้นะครับ แต่ผมเรียกว่าที่ฉีดน้ำนะครับผม เนี่ยครับ พอปลาหมึกเราแห้งนะครับ เราก็ฉีดไปอย่างนี้เลยนะครับผม นี่ จากตัวด้านๆแห้งๆนะครับ มันจะดูเหมือนแบบเราเพิ่งเอาขึ้นมาโชว์เลยนะครับผม เนี่ยครับ จะดูแบบชุ่มฉ่ำเลยนะครับ เงาวับเลยนะครับผม เหมือนเราเพิ่งเอาขึ้นมาจากลังโฟมของเราเลยนะครับ เนี่ยครับ มันจะดูชุ่มฉ่ำดูไม่หมองครับผม ใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับปลาหมึกแห้งๆก็สามารถเอาไปใช้ได้นะครับ วันนี้ผมก็นำเทคนิคเล็กๆน้อยๆมาแชร์ให้กับเพื่อนๆได้ดูนะครับผมเผื่อใครมีปัญหาตรงนี้ก็เอาแบบที่ผมใช้เนี่ยในร้านทุกวันนะครับ ผมก็เอาไปปรับใช้ที่ร้านเพื่อนๆได้นะครับผม วันนี้ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ โอเคนะครับ เอาไว้คลิปหน้าเจอกันใหม่อีกครั้งนะครับผมสำหรับวันนี้ผมต้องบอกว่าชีวิตเราไม่ได้มีค่าแค่วันละสามร้อยห้าสิบเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆมือใหม่ทุกๆท่านเลยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ ก่อนจบคลิปวันนี้นะครับ ผมก็มีข่าวมาประชาสัมพันธ์นะครับสำหรับเพื่อนๆมือใหม่ท่านใดที่อยากจะลองขายปลาหมึกย่างนะครับ แล้วก็ยังทำน้ำจิ้มยังไม่อร่อยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำสูตรของผมที่ผมใช้ขายอยู่ในปัจจุบันนี้นะครับผมซึ่งทำรายได้ให้ผมได้มากนะครับ หากเพื่อนๆสนใจก็เข้าไปที่หน้าเฟซผมได้เลยนะครับ แต่ผมจะให้ดูรูปโปรไฟล์ของผมนะครับ จะเป็นเฟซตรงนี้นะครับผม ซึ่งเข้ามาแอดเป็นเพื่อนกันก่อนนะครับ แล้วก็ทักสอบถามกันได้นะครับ แต่ต้องบอกก่อนนะครับผมสูตรของผมนี้ไม่ฟรีนะครับผม <laughs> แต่ว่า ราคาหลักร้อยนะครับผมห้าร้อยมีทอนนะครับผม อ๋อผมขอบอกเพื่อนๆไว้ก่อนนะครับการออกไปขายปลาหมึกครั้งแรกนะครับผมถ้าน้ำจิ้มของเพื่อนๆอร่อยนะครับมันจะผ่านไปได้ฉลุยเลยนะครับแต่ว่าถ้าน้ำจิ้มของเพื่อนๆยังไม่อร่อยนะครับอย่าเพิ่งออกไปขายนะครับผมไม่งั้นเราจะเสียลูกค้าแล้วก็เราจะไปต่อได้ยากนะครับผม ตอนนี้ผมก็ได้สร้างกลุ่มนะครับผมสอนทำน้ำจิ้มปลาหมึกย่างที่ผมใช้อยู่ปัจจุบันนี้นะครับสมาชิกในกลุ่มก็มีอยู่ประมาณยี่สิบกว่าคนนะครับผมก็เปิดมาได้สักระยะหนึ่งแล้วนะครับกลุ่มนี้ก็จะมีรายละเอียดต่างๆแล้วก็สอนทำน้ำจิ้มปลาหมึกย่างนะครับถ้าเพื่อนๆได้เข้ามาในกลุ่มนี้แล้วก็ดูนะครับ ดูเสร็จสามารถเปิดร้านขายได้เลยนะครับผมโอเคครับวันนี้ผมก็ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับขอให้เพื่อนๆร่ำรวยทุกคนนะครับสวัสดีครับ